สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับอ้อยอีกแล้วนะคะ ดิฉันนะคะ อ้อยโฟยฮันนะคะ ในนามของ Oi Austria นะคะ สาวสกลสร้างฝันพารวยนะคะ ตัวแทนจำหน่ายของ Stem Cell Growth Factor นะคะนำเข้าจากอเมริกานะคะ สาขายุโรปนะคะ ของบริษัท Jeunesseglobal นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะ วันหยุดสัปดาห์นะคะ วันนี้อ้อยก็มาปั่นจักรยานนะคะ พร้อมกับครอบครัวนะคะ แล้วข้างหลังของอ้อยนะคะ เขาก็เรียกว่าคาเปนเล่นะคะ หรือว่าเป็นสถานที่นะคะศักดิ์สิทธิ์นะคะของออสเตรียนะคะ แล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าเคารพนะคะของออสเตรียนะคะ ตอนนี้อ้อยอยู่ที่สวนองุ่นนะคะ บรรยากาศตรงนี้นะคะวิวดีมากๆเลยนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ มีลมนะคะ แล้วก็แดดที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยนะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆของเรานั่นเองนะคะ ค่ะก็มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ อ้อยก็มากับครอบครัวนะคะ หนุ่มรอนะคะ หนุ่มน้อยหน้ามนค่ะนะคะนะคะ กับบรรยากาศนะคะ รอบๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนองุ่นนะคะ สวนองุ่นนะคะ นี่นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ ก็วันนี้นะคะ แดดดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะนะคะ ให้ชมบรรยากาศของแดดนะคะ อ่า เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เราก็มากันพร้อมทั้งครอบครัวนะคะ อ่า นะคะ ปั่นจักรยานมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ อ่า ดอกเด็ดนะคะ นี่นะคะ เขาเรียกว่าดอกหญ้านะคะ ที่มองดูแล้วเหมือนเป็นดอกไม้ธรรมดานะคะ ก็แต่ว่ามีความสวยงามนะคะ เป็นพื้นสีม่วงนะคะ สวยทีเดียวนะคะ ค่ะ เรามองลงไปนะคะ จากที่สูงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า อ่า สวนองุ่นนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศจากที่สูงกันนะคะ มองลงไปจากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็น อ่า เขาเรียกว่าโบสถ์นะคะ นิดๆนะคะ เราก็มาต่อนะคะ กับบรรยากาศของเรานะคะ ลมแรงนิดๆนะคะ แต่บรรยากาศสวยงามทีเดียวนะคะ อันนี้สำหรับเขาเรียกว่าลานแวชั่นนะคะ หรือว่า อ่า เป็นนะคะ เป็นบรรยากาศบ้านๆนะคะ อ่า ที่เมืองนอกนะคะ ที่ออสเตรียนะคะ นะคะ ค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขค่ะ Happy Day ค่ะ สุขสันต์กับวันเสาร์นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศลงเขานะคะ ปั่นจักรยานลงเขานะคะ สุดยอดเลยนะคะ